สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับผม วันนี้เรามา reaction กันนะครับผมกับการบุกเบื้องหลังกองถ่ายนะครับ MV นะครับผม Save All Memory in This House นะครับผมที่เรา reaction กันไปเนาะก่อนหน้านี้ก็เป็น ARMSHARE เทปที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผมเขาจะมาบุกเบื้องหลังกองถ่ายกัน จริงๆ ARMSHARE อยู่กับเออซีซั่นนี้มาตลอดเลยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ไปดูตั้งแต่ตอนที่ไปอัดเสียงเนาะแล้วก็ <coughs> มาถึงก็คือช่วงบุกเบื้องหลังกองถ่ายนะครับผมก็คือทำเป็นสองคลิปเลยเนาะแล้วก็มีตัว MV อันหนึ่งก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับจะน่ารักขนาดไหนนะแล้วก็เดี๋ยวก็มาดูว่า ARMSHARE เขาเป็นคนคิดเสื้อผ้าหรือเปล่าหรือเขาเป็นคนออกแบบอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับหรือเกี่ยวข้องอะไรกับ MV นี้หรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันโอเคครับก่อนอื่นขอขอบคุณทาง GMMTV นะครับผมที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับบุกเบื้องหลังกองถ่ายครับผม MV Save All Memory in This House นะครับผมของ ARMSHARE ครับผมไป
ก็คือว่าตอนนี้เรามาถ่าย MV นะครับของ Safe House นะครับ ตอนนี้ก็รอถ่ายอยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนัดกอง
หกโมงครึ่งใครมาคนแรก
น่าจะนีโอพวกนีโอ
จะมามีแบ่งเป็นสองเซตก็จะเป็นพวกจุงดังนีโอหลุยแล้วก็ซี Jimmy ใช่ครับ ยังไม่รู้เลยครับว่าชุดยังไง
การชุดนอนอาบน้
งูเหลือม
ชุดนี้คืองูเหลือม
เจ้าของรายการแต่งหน้าอยู่ครับ
แต่งก็คือแต่งยิ่งกว่ามาถ่าย MV เห็นถักวงถักเปียด้วยเป็นพจมาน แล้วก็จะมีแบบท่อนแบบที่นีโอแรปแล้วกันก็มีเสริมนิดหน่อย
คือเพิ่งรู้ว่า Melody เนี้ยเป็นของ Louis คือ Louis แต่ง Melody นี้อยู่แล้วอะก่อนที่จะเอามาทำเพลงมันเป็นของน้องอยู่แล้วอะเออแล้วเราค่อยมาแต่งเนื้อที่หลังเพื่อแบบให้ให้รายการก็ขอบคุณน้อง Louis มากที่ทำให้มีเพลงนี้ในวันนี้
ใช่
ดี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 อยากให้ทุกคนฟังนะครับ
ใช่ครับ
แต่ MV น่ารักมากเนาะใครดูแล้วเนาะน่ารักน่ารัก
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ARMSHARE นะครับวันนี้
แต่งหน้าแต่งผม
จะพามาบุกกอง MV Save All Memory in This House เพราะหลายๆคนนะครับอาจจะได้ชม MV ไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้จะมีภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะฮะแต่ละคนนะครับที่อยู่ในบ้าน Safe House นะครับผมที่เขามาถ่าย MV กันวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีมาฝากผู้ชมทางบ้านทุกๆคนเลยครับ
เสื้อ Penthouse Society อันนี้น่ารัก
น้องรักอันดับหนึ่ง
เฮ้ยพี่อาร์ม
น้องรักอันดับหนึ่ง
พอเปลี่ยนไมค์ปุ๊บเดี๋ยวเปลี่ยนน้องรักเลย เฮ้ย Louis น้องรักอันดับหนึ่งเฮ้ยจุงน้องรักอันดับหนึ่ง
ยังเล่นนะ
อยากเล่น
รักทุกคนรักทุกคนเท่าๆกันนะครับ
จริงๆนิดนึงฮะนิดนึงก็ไป act หน้ากล้องนิดนึงเล่นกับทีวีในซีนทีวีแบบเป็น flashback
มันเป็นแบบมันเป็นซีนเปิด
อ่าได้ข่าวว่า MV ตัวนี้มีท่าเต้นด้วยซ้อมกันนานไหม
ซ้อมกันนานไม่รู้แต่ว่าผมคิดท่ามาใช่แบบให้น่ารักน่ารักส่งไป Louis ท่ามันน้อยไป
เอ้า
เขาก็ไปเพิ่มเลยไปเพิ่มเดี๋ยวต้องไปดูว่าเต้นขนาดไหนแต่ว่าเพิ่มเยอะอยู่
จริงๆหน้าที่นี้มันต้องเป็นหน้าที่ของพี่
นั่นสิ
ที่จะต้อง manage แล้วก็ทำทุกอย่างถ้าเกิด Louis มาแบบนี้ระวังจะมีรายการเป็นของตัวเอง จุง
ครับ
พี่เห็นซ้อมเต้นอยู่ก่อนหน้านี้
ใช่จริงๆเขาเพิ่งส่งท่าเต้นมาเมื่อวานอะไรเงี้ยคือมาถึงที่เนี่ยคือตอนเช้าอ่ะยังมีคนเต้นไม่ได้อยู่เลยขนาดไอ้
หรอ
Louis อ่ะมันคิดท่าเต้นเองตอนเช้ามันยังเต้นไม่ได้
คือมันเหมือนแบบมันเพิ่มท่ามันก็เลยแบบอ่ะยังจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อเราตื่นเช้าหลายวันเบลอช่วงนี้เบลอเพราะเราเปิดกล้องด้วย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
คาด
เออ
ถึงไหม
ไม่ถึงเหมือนกันเนี่ย เข็มขัดสั้น
นี่
แต่แต่นี่ถ่ายอะไรไปบ้างอ่ะไหนไหนเราคือถ่ายซีนเปิดไป
ใช่ซีนเปิดเพลง
แล้วก็แบบถ่าย sync ลาย sync ของแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวนี้สองคนนี้เข้าต่อ
แต่ถ้าเต้นน่ารัก
นี่นี่แล้วมันก็ยังคง
ใหญ่ๆสุด
นอนต่อเนื่องขอสักคำจากออฟจุมพล
สนุกมากเลยวันนี้บอกเลยว่าเป็นวันที่ได้แบบมีความสุขอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาเจอน้องๆแล้วเมื่อเช้าน้องๆเครียดกันมากก็เห็นแบบโอ้ยซ้อมตรงซ้อมเต้นอะไรกัน
แต่เราเราได้เพราะว่าเรา
เดียวเราเป็นสายออสโมซิสใช่เรา
ออสโมซิสนะแบบซึมซับ
ใช่เป็นซึมซับเร็วๆไง
ได้เดี๋ยวรอดูนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเป็นคนที่ซึมซับเร็วมากนะฮะกับท่าเต้นเดี๋ยวรอดูตอนเต้นรวมจริงๆนะฮะเขาจะโปรขนาดไหน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
มันต้องมีคนเต้นตามอยู่ข้างหน้านะต้องเน้นเต้นนำข้างหน้าแน่เลยอาจจะได้เต้นถูก
ผมหรอถ่ายซีนเดี่ยวไปแล้วถ่ายซีนคู่ไปแล้วซึ่งผมก็ทำได้ดีเพราะผมทำได้แป๊บเดียว
จำจำท่อนแรปของตัวเองได้ไหมตอนถ่าย lip sync
ใช่คือเราแต่งเองบางท่อนแล้วก็มีพี่ว่านพี่ผีมาช่วยแต่งด้วย
อ่า
สำหรับผมแล้วยอมรับเลยละกันว่าของผมนั้นมันแต่งไม่ทันแต่ก็ไม่เป็นไรอย่าไปสนมันเอางั้นทุกคนเข้าฮุกเลยละกันแล้วเล่าเหตุการณ์นิดนึง Safe House ตอนแรกอ่ะคือผมอ่ะบอกไอ้ Louis ว่าผมจะไม่แต่งแรปแล้ว
ครับ
เพราะว่าเพลงนั้นอ่ะมันออกมาประมาณแบบสองวันก็เลยบอกผมว่าเอ้ยผมขอแต่งแรปทีหลัง
คือตอนมารวมแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนแรกอ่ะไม่เห็นภาพเลยว่ามันจะมีความไพเราะตรงไหน เอาตรงๆเอาเอาตรงๆเพราะว่าตอนแรกที่ฟังคือมันไม่มีเสียงใครยกเป็นเสียงเราคนเดียว
เราเป็นไกด์คนแรก
เราเป็นไกด์คนแรกเลยคิดว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงวะ
ฉันก็สุขใจความรู้สึกของเราจะไม่เปลี่ยนไปแม้วันพรุ่งนี้จะต้องห่างไกล
อ๋อพอร้องคนแรกเป็นร้องไกด์มาเลยไม่ได้ยินเสียงคนอื่นเลยไม่น่ารักไงไม่จริงต้องมีเสียงน้องกันแบบหรือเสียงมิกแบบ อะไรเงี้ย
วันนี้คุณบ้าน
ขายขายหน้า
เขาก็ต้องเลือกไกด์เนาะ
เลยถามพี่กินว่าเพลงนี้เราเอาฮาหรือเพราะ พี่กินเลยบอกว่ามึงเอาเอาฮาดีกว่าเพราะตอนแรกมันเป็นเราคนเดียวไงแต่พอได้มาฟังแบบรวมทุกคนอะไรเงี้ยอ๋อเพลงนี้มันเพราะนี่หว่า
เพราะว่ามีเสียงของใครเข้ามา
ผมพูดนี้ ก็อยากเอาคนดูทุกคนนะครับผมอยากให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าตั้งใจทำกันทุกคนมาก
คือเหมือนตั้งใจอยู่แล้วว่าเพลงนี้คิดว่ามันควรจะมีแรปเพราะตอนที่ Louis แต่ง Melody มามันมีแค่เหมือนมันถึงแค่ hook อะที่เราแต่งไว้แล้วเราไม่ได้แต่งท่อนต่อเราคิดว่าเออเว้นไว้เผื่อจะแรปเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่สนใจเพราะเขายังไม่เชื่อมั่นในโปรเจกต์นี้
เขายังบอกว่า
รู้รู้
มันก็บอกว่าเฮ้ยเอาเลย Louis มึงเอากันเลยทำกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออบอกเออไม่ต้องมีกูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวไฮให้เดี๋ยวแบบเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเออปรากฏว่าวันสุดท้ายจะไลฟ์ช่วงเย็นอยู่แล้วบอกเฮ้ย Louis เดี๋ยวกูแต่งแรปดีกว่าว่ะอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็หายไปเลยมันก็หายไปนั่งเขียนแรปแล้วกับพี่เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเออมันแต่งมาน่ารักมากพี่อาร์มด้วยนี่ใช่ไหมเสียงคอรัส
นิดนึงไปหาเอาให้เจอแล้วกันว่าคอรัสอยู่ตรงไหนบ้าง อ่าโอเคขอบคุณสองคนมากครับ อันนี้เข้าคู่กันซีนแรกปะเนี่ย
คู่กันซีนแรกค่ะ
อ๋อใช่ครับ
เออคู่กันซีนแรกเป็นยังไงบ้างท่อนนี้ท่อนว่า
ถ้าขาดใครสักคนก็ขาดไปก็ขาดไป
ถ้าขาดใครสักคนคงไม่ใช่
ใช่
ได้โปรดอย่าทำแบบนี้กับฉันเลย
มาที่คนต่อไปนะครับผมกันอรรถพันธ์นะครับวันนี้มาในลุคเพิ่งจะแบบอาบน้ำเสร็จ
กันแบบว่ามีมองหัวของอาร์มเชฟของน้องอาร์ม
ถ่ายไปกี่ซีนแล้วครับเข้าคู่หรือยัง
เข้าคู่ไปแล้วประมาณสาม
มองว่าแบบไปทำเปียมาเป็นยังไงบ้าง
ได้หรือยังวันนี้
เต้นเดี๋ยวไปมองคนอื่นเอา
ไหนลองดูก่อนเอาเท่าที่ได้ก่อนตอนนี้หนึ่งสองสาม save ทุกความทรงจำไม่มีวันที่เราจะลืมแค่เราใช้
แล้วกันนั่นคือน่ารักมากแอบสอบจะแอบสอบ
ใจมั่วไม่ไหว
เดี๋ยวมองพี่ข้างนอกอีกทีนึง
เดี๋ยวมองพี่ข้างนอกอาว่าแล้วมีพี่ข้างนอกเต้นอยู่จริงด้วย
นะครับเพลงชื่อว่า Save All Memory in This House นะครับ
ครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ
จริงด้วยก็มีพี่นำเต้นอยู่ข้างหน้าจะได้แบบมีคนไกด์
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับจิมมี่ซี สวัสดีครับวันนี้ถ่ายไปได้เยอะหรือยังครับหนุ่มๆ
น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วพี่
ซีนซีนคู่เข้ายังซีนที่แบบ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วก็มีรวมแล้ว
สองรอบเนาะ
อ่าเข้าแล้วรวมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมีรวมอีก
ตอนอยู่คู่กันเขาให้ทำอะไรกันบ้าง
ก็มีให้ร้องเพลงแล้วก็มีให้เล่นของกินที่เราชอบกินใน safe house ผมก็จะเป็นอะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ย
ของซีก็ไข่ต้ม
เออแล้วก็มีขนมปัง
ขนมปัง
ถ้าเป็นเราล่ะถ้าเป็นเราอ่ะข้าวขาหมูหมูกรอบ
ที่ยอมกินอาหารคลีนเยอะๆเนี่ยคุ้มค่าเพราะว่าเอาไปใช้ในซีรีส์ไงเรายอม
จะได้ดูแล้ว
ออกกำลังกายให้หุ่นดีๆจะได้ให้จะได้มีซีนสวยๆให้คนดูได้ดู
เออจะได้ดูแล้ว
แล้วตอนนี้ซีรีส์ถ่ายถึงไหนแล้ว
ช่วงนี้ช่วงนี้เยอะนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็ได้ได้ถ่ายบ่อยๆก็ดีจะได้เก่ง
ๆพี่เอ็กซ์ดุ
ไม่ดุไม่ดุเลยไม่ดุ
เขาค่อนข้างเคี่ยวนะเขาแบบเออพวก acting เล็กๆน้อยๆเขาแบบจะ in detail มากเลย
อ่าแต่ว่าแต่ว่าแกแกปั้นแกปั้นแต่ว่าดีใจนะดีใจที่ที่ที่พี่เอกเขาอย่างนี้เพราะว่างานงานจะได้ออกมาดีไงอ่างานจะได้ออกมาดี
มีท่าเต้นด้วย เต้นได้ยังขอสักท่อนเร็ว
แต่ชอบท่าเต้นสองคนนี้มากเลยน่ารักมากอะ
ทุกความทรงจำ
ตอน Sea ขยับอะ
ที่เราจะ
ขยับอย่างเงี้ย
เราใช้เวลาด้วยกันนะฉันก็มีคนล็อกข้อสอบครับคุณผู้ชมมีคนล็อกข้อสอบเอาใหม่สิ save ทุกความทรงจำไม่มีวันที่เราจะลืมแค่เราใช้เวลาด้วยกันนะ
น่ารักมาก
ฉันก็สุขใจ
Save ทุกความทรงจำไม่มีวันที่เราจะลืมแค่เราใช้เวลาด้วยกันนะฉันก็สุขใจ ความรู้สึกของเราจะไม่เปลี่ยนไปแม้ว่าวันพรุ่งนี้จะต้องห่างไกลพวกเรายังคงอยากจะ save all memories
in this house
ก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่าเราก็พยายามทำเต็มที่ แล้วก็ ซีว่ามันก็เป็น feel แบบสนุกสนุกเฮฮาของแบบครอบครัวที่เราไปกัน
อ่ะคุณลองเต้นคนเดียวให้ดูหน่อย ทุกคนห้ามนำ
two three
save ทุกความทรงจำ
ไม่ให้ไร เออมีความแบบมีความเอลโยมีความเอลโย เออเออ มีความเล่นใหญ่
เก่งมาก เออถือว่าเก่งนะอ่ะให้พี่ให้ประมาณแปดเต็มสิบ เพราะว่าอันนี้เรายังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่ energy ไง พอเข้าหน้าเซตปุ๊บ energy ปุ๊บทะลุสิบเลยทะลุกราฟ ทะลุกราฟแน่นอนนะฮะ
ดูดิดูดิน่ารักมากของ Sea เต้นอ่ะ มันปุ๊กปิ๊กมากอ่ะ สุขใจอ่ะ
เราจะไม่เปลี่ยนไปแม้ว่าพรุ่งนี้จะต้องห่างไกล พวกเรายังคงอยากจะ save all memories in this house นี่ อันนี้เป็นพวกเหล่า beginner เดี๋ยวดู advance เดี๋ยวดู advance ไอ้
อ่ะจุงจุง
Louis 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 กระจุง Louis กระจุงมา
เออเป๊ะพวกนี้พวกนี้เป๊ะท่าแม่น มีความแบบถอยห่างกันนะแล้วมีเตะด้วยนะ
ความรู้สึกของเราจะไม่เปลี่ยนไปแม้ว่าพรุ่งนี้จะต้องห่างไกล
เออพวกเป๊ะดูดิ โอ้โหจังหวะคือแบบ เป๊ะมาก เป๊ะมาก
นี่ เขามีหลายขั้นเขามีหลาย step เขามี beginner มีแบบว่า normal มี advanced อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเชื่อไหม เวลาไปอยู่ในซีนรวมทุกคนพร้อมกันนะฮะ คนที่เต้นผิดที่สุดจะเป็น สอง คนนี้ จะเป็น สอง คนนี้ เพราะมันเต้นเป๊ะสุดอยู่สักแค่ สอง คนมันจะแตกต่างจากเพื่อนเลย ใช่ อันนี้จะถือว่าเป็นเต้นผิดเลย คนอื่นจะถูกไปเลยนะฮะ อ่ะฝั่งนี้ยังไงไหนโชว์
เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดู
เต้นถูกก็เลยผิดอยู่สองคน เออความดุกดิกความดุกดิก เออ มีเอ้ยมี น้องงูเหลือม
อันนี้ที่ถูกต้องอันนี้คือที่ถูกต้องนะฮะ energy นี้ถูกต้อง
ชื่อคอนเซปต์ว่าถ้าไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้นะครับ
ใช่
ถ้าไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้
ถ้าไม่ซ้ำจำไม่ได้แล้วก็ไม่สนใจคนดูด้วยนะ ฮะ มีเวอร์ชันแบบ
ของจุมพลเหรอ แต่น้องการ
ปล่อยให้เด็กมาโชว์มาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวขอคู่ที่อยู่นานที่สุดใน Safe House นี่ เดี๋ยวดูคู่ของจริงว่าทำยังไงให้เป็นคู่กันได้นานขนาดนี้นี่มันต้องมีศักยภาพสูงกว่าคู่อื่นๆนะออฟกัน
พูดเป็นซะเยอะเลยแต่ไม่ได้
งงเออเอาเลยมา
เออกอฟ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 มีตัวอย่าง โอ้ยแต่ออฟ absorb เร็วอยู่นะ แล้วมีความเนียนอะมีความเนียน อารมณ์แบบเนียนให้ถูกอะเออเร็วเร็วอะ
นี่ นี่
เออเก่ง
เป็นยังไง ไม่อยากจะอวยเพื่อน ดีนะว่า Fantastic Baby เนี่ยเล่นจบไปแล้วถ้าเกิดยังไม่เริ่มนะคนดูคืนบัตรแล้วนะตอนนี้ เอาละครับผมตอนนี้นะครับน่าจะเป็นซีนที่ทุกคนลอยคอแค่รอคอยนี่แน่นะครับตอนนี้นะครับ
แต่ Off absorb เร็วจริงนะ Off ก๊อปเร็วมากอะ
นะครับกำลังจะซ้อมท่าเต้นเพลง Save All Memory in This House นะครับทุกคนนี่เต้นพร้อมกันมากพร้อมจนผมงงเลยผมคิดว่าคนดูทางบ้านน่าจะงงเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูว่าภาพที่ออกไปแล้วทุกคนเต้นพร้อมเชื่อเหอะ
อ่ะไม่ให้หวังให้เรามา เออแต่เต้นมันแบบคือพอเอาคนเต้นเป็นมาอยู่ข้างหน้ามาเลยดูเป๊ะงานแล้วข้างหลังก็เป็นเนียนๆเอากึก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  มีคนเดี๋ยวดูสิใครเป๊ะใครไม่เป๊ะบ้าง มี Off มี Neo ไม่เป๊ะ มี มีดังก็ไม่เป๊ะ
มาถึงคู่หู Earth Mix Space แล้ว เมื่อกี้เต้นไปแล้วเป็นไงบ้าง
ดีนะ
ดีอยู่
เหมือนที่ซ้อมไหม
คล้ายอยู่
คล้ายอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
คล้ายอยู่
ต้องรอดูต้องรอดู
รอดูรอดูครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอเคนะ
ตื่นเต้นนะ
แล้วใน part ที่เป็นแบบว่าแต่ละคู่แต่ละคู่เขาจะมีกิมมิคของตัวเองคู่คุณเนี่ยถ่ายแบบไหนไป
ตลกค่ะ
ตลก
เราก็จะเขาจะมา
กิมมิคคู่คุณเป็นอะไรเป็นแบบ
เราก็มาอย่างนี้
เป็นยังไงแห่เอาแบบแห่
วันนี้วันนี้
เราแบบสะดุ้งตกใจ
ตกใจกันเองก็ฝากด้วยนะทุกคนบอกว่า
อ่ะอีกแล้ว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 สองคนนี้อีกแล้ว
เฮ้ยเขากอดกันทำไมอ่ะ
ทั้งเต้นทั้งร้อง
อุ้ย
อุ้ยอ่ะโอเค
ทั้งเต้นทั้ง
อะไรเดี๋ยวนี้คืออะไรอ่ะ
เอาเอาอ๋อทั้งเต้นทั้งร้องเพลงนะครับบอกเลยว่าทุกคนตั้งใจมากๆก็ฝากด้วยนะครับ มีอะไร
Save all memory in this house ครับ
ครับผมฝากด้วยจ้า
คืออะไรอ่ะเมื่อกี้
เป็นไงบ้างนะครับ เมื่อกี้ถ่ายซีนเต้นไปแล้วคู่กัน
ใช่
ครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ไม่ได้ยากมาก
นะก็เต้นไปแล้วก็ถือว่าน่ารักนะ
ครับ
ฝากถึง MV เพลงนี้หน่อย เพราะว่าหลังจากรายการ on เนี่ยเพลงปล่อยไปแล้ว
โอเค ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ
ให้คนดูเยอะๆ
MV
Save All Memory in This House นะครับ ก็ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับว่า MV ก็น่ารัก แล้วก็แบบว่ามีภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับ ให้แบบว่าแฟนๆ ที่ดู Safe House ซีซั่นสามเนี่ย ได้เห็นกันด้วยนะครับ
หรือว่าจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าใน MV เนี่ยสามารถเต้นตามใน TikTok ได้ เออ ก็ยังไงแกะท่าไปเต้นได้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าท่าเต้นง่ายมาก
Save ทุกความทรงจำไม่มีวันที่เราจะลืม
ท่าเต้นง่ายมากท่าเต้นง่ายมาก
ฉันก็สุขใจ
แกล้งน้องอ่ะ
ใช่แล้วก็ทั้งเพลง ดนตรีท่าเต้น น้อง Louis ของเราเป็นคนคิดเริ่มต้นทั้งหมด
ชอบที่พี่ออฟคอยเหมือนกับแบบ
โอเคนะครับ ยังไงก็ฝาก
ดึงน้องๆขึ้นมา
นะครับ Save All Memory in This House
ให้เกียรติ
ทุกคู่เลยตั้งใจ
ก็ให้แบบ
มากๆนะครับ ฝากปั่นวิวให้ได้เยอะๆ
แล้วก็ refer ถึง
ก็วันนี้
ตลอดเลย
สัมภาษณ์ครบทุกคู่แล้วนะครับ ขอปิดรายการตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่นะฮะทุกวันพุธเว้นพุธนะครับ ผมทาง YouTube Channel GMMTV นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ Safe House แล้วก็อาร์มนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
อยากจะ save all memories in this house เลยว่า Louis เพลงเนี้ย performance มึงคนเดียวเลย เพลงนี้มึงต้องเกิด กูจะไม่เข้าไปกูจะไม่เข้าไปแย่งซีนมึง
ไม่ได้แย่งซีนหรอกมึงขี้เกียจค่ะ
ไม่ไม่ฟังก่อนฟังก่อน
โอเคขอโทษ
ความคิดกูไงอยากให้เพื่อนได้เฉิดฉายก็เลยพอทีนี้พอใกล้จะ on หนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเข้าบ้านก่อนที่เวลา on อ่ะเหมือนว่าแบบหืมเพลงมันเพราะมาก แล้วมันจะไม่มีเราในซีนเลยเหรอวะ นี่มันเพราะมากรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกป่ะ
ต้องสร้างซีนให้ตัวเอง
วันนั้นด้วยความที่เสียงเราไม่มี เราไม่สามารถร้องสู้เขาได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ ก็เลยไปนั่งสุมหัวอยู่ห้องพีดีกับพี่ว่านพี่เราต้องแต่งแรปแล้วอะเรามีท่อนเฉิดฉายเรามีท่อนเฉิดฉาย
เราต้องมีซีนเราต้องมีซีนเราจะไม่มีซีนไม่ได้ <laughs> เอ็นดู เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมนีโอถึงไปแต่งแรปจะหายไปเลยจ้ะ อ่ะโอเค น่ารักเพลงเนี้ยแล้วเขาไม่เห็นว่าเบื้องหลังแต่ละคนคือรู้สึกว่าแต่ละคนเขาทำงานกันมาเหนื่อยเนาะคือต้องมาซ้อมตรงซ้อมเต้นอีกบางทีเขาแบ่งเวลามาเจียดเวลามาเขาไม่มีเวลาเลยต้องมาซ้อมกันหน้างานเนาะแต่ก็ถือว่าแต่ละคนอะ skill การเลียนแบบอะเก่งมากนะคือ absorb เหมือนกับพวกพี่ๆเขาเต้นนำอย่างเงี้ยแล้วก็เต้นตามไปจริงๆถ้าเต้นไม่ได้ยากมากแต่มันก็บางทีมันก็มีความสับสนอยู่ แต่ก็เขาก็กลืนๆกันไปได้แหละเพราะเขาเอาคนเต้นเก่งสองคนไปยืนข้างหน้าแล้วที่เหลือก็กลืนๆกันไปเวลาเต้นรวมเนาะแต่ตอนเต้นแยกอ่ะมันก็จะมีความแบบน่ารักของแต่ละคนอยู่แล้ว มันก็ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเป็นเป๊ะแบบเป๊ะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คนต้องมีแบบอย่างออฟอย่างเงี้ยเขามี skill มากในการไหลลื่นคือแบบ คือเขามีท่าอยู่แบบเอามีการเบรกเบรกคือต้องอย่างเงี้ยมาทางอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็เบรกก่อนเอ๊ะเอ๊ะแล้วทำอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกแบบเขามีความไหลลื่นที่ดีมากแต่ละคนนะเก่งมาก แต่ที่ฉันงงคืออะไรเอิร์ธมิกหอมกันคืออะไร อันนี้คือถ่ายก่อนหรือถ่ายหลัง Pride Month เนี่ยฉันไม่เข้าใจ คืออะไร อืม อยู่ดีก็หอมกัน อยู่ดีก็หอมกันคืออะไร ไม่เข้าใจ อ่ะโอเค <laughs> ไม่รู้ละกัน ไม่รู้จะนิยามอย่างไร <laughs> อ่ะโอเคครับ ก็ใครที่ดู MV เพลงนี้แล้วก็เดี๋ยวลอง กลับไปดูอีกนะครับ กลับไปดูหลายๆรอบได้นะครับ หรือถ้าใครยังไม่ดูก็ลองไปดูกันได้นะครับ ผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะครับ MV เพลงนะครับ Save All Memory in This House นะครับ น่ารักมาก อืม ก็แบบว่าไปดูน้องๆกันนะครับ คือน้องๆเต็มที่มาก เราเห็นเพลงนี้ตอนที่อยู่บ้าน Safe House แล้ว ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายมันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วออกมาเป็น MV จริงๆเนาะ เออ อ่ะ โอเคครับ ก็ฝากให้กำลังใจน้องๆได้ตามผลงานของน้องๆด้วยนะครับ ส่วนของ Sea Jimmy เขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปฟิตหุ่นมาเนาะ เตรียมไดอง diet นะครับ แล้วก็ไปฟิตหุ่นมา ตอนนี้เขาหุ่นได้ที่แล้ว แล้วก็ไปถ่ายซีรีส์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอติดตามเขาได้ครับใน Vice Versa นะครับ ผมใกล้จะมาแล้วนะครับ พรุ่งนี้แล้วนะฮะ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับ วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย